มีพระสมเด็จที่ ลงรักปิดทอง ลงชาติแดงครับ แล้วก็เป็นพระสมเด็จที่ ถูกล้างมาบ้างอย่างเงี้ยครับ นี่จะมีลักมีทองเก่า พระสมเด็จอย่างนี้นี่ แต่ก่อนเราก็ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน แต่เดี๋ยวนี้ข้อมูลต่างๆนี่ก็ออกมาให้เราเห็นกัน อยู่ทั่วไปครับ ตามอินเทอร์เน็ตต่างๆเราก็สามารถที่จะ search หาข้อมูลได้ เป็นพระสมเด็จแท้ และก็อยู่ในช่วงระหว่างพุทธจารย์โตยุคปลาย คือในราวปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า นะครับ ก่อน สองพันสี่ร้อยสิบห้า เรื่อยมาจนถึงก่อนหลวงปู่นาค เพราะว่าดูเนื้อหาแล้วนี่จะมีความเก่ากว่าพระในยุคของหลวงปู่นาค คือราวปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า อย่างเห็นได้ชัดครับ นี่อย่างนี้เป็นต้นก็เป็นสมเด็จสายวัง ซึ่ง เนื้อหานั้นเป็นมวลสารสมเด็จ เป็นเนื้อหาของสมเด็จพุทธจารย์โตครับ เป็นสูตรสมเด็จ และก็ พิมพ์ ดังนี้เป็นพิมพ์ที่ สวยงาม แล้วก็ บ่งบอกถึงว่าช่างที่แกะพิมพ์นี้ต้องเป็นช่างหลวงที่อยู่ในวังแน่นอน ความเก่าก็จะอยู่ในยุคของ สมเด็จพุทธจารย์โตยุคปลาย จนถึงสมเด็จพระปิลัน ซึ่งคาดว่ายุคนั้นน่าจะมีการสร้างพระสมเด็จสายวังออกมาเป็นจำนวนมาก วันนี้เราเรามาดูองค์นี้ครับ องค์นี้ก็เป็น พระที่มีลง รักลงชาติลงทอง เมื่อเราพิจารณาดูแล้วเนี่ยเนื้อเป็นพระสมเด็จเป็นสูตรของ สมเด็จพุทธจารย์โต และก็มีความเก่า หนึกนุ่ม เนื้อจะออกในโซน มีน้ำมัน ดูคราบลักคราบทอง ทองที่เป็นทอง ปิดไว้เนี่ยไม่ใช่ทองคำเปลวครับ สมัยก่อนนี้เป็นผงทอง ที่เป็นผงป่น เดี๋ยวก็เอามาผสมกับส่วนผสม เป็นน้ำยาอะไรสักอย่างนึงแล้วก็ทาลงไป เพื่อเคลือบผิวพระ หลังจากที่ลงรักลงชาติไว้ครับ เมื่อเราพิจารณาดูเนื้อของพระนี่ มีความเก่าหนึกนุ่ม เป็นเนื้อหาของ สูตรสมเด็จพุทธจารย์โต แล้วก็มีความเก่า การที่เราจะดูพระสมเด็จ นั้นนะครับ ถ้าพระสมเด็จที่มีความเก่าเกินกว่ายุค สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เนี่ย ก็เป็นสมเด็จ แท้จากวัดแน่นอน โดยเฉพาะเมื่อเราพิจารณาถึงความเก่าของเนื้อแล้วก็ผง อันเป็น ส่วนประกอบสำคัญในการทำพระสมเด็จและก็ผงพุทธคุณ รวมถึงมวลสารที่อยู่ภายในประกอบครับ เราก็จะได้พระสมเด็จแท้ๆไว้ใช้บูชา พระแท้ไม่แท้ก็ดูได้จากการเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระสมเด็จที่ผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยปีครับ